จ้า หลังจากที่เฮาโกกแล้วนะคะ เฮายืดแล้วนะคะ สิโกกได้บัดนี้ หลังจากที่เฮายืดแล้วนะคะ พี่น้อง พอเฮายืดเสร็จแล้วเรียบร้อย เฮาก็ไปล้างนะคะ แม่น้อยใช้เทคนิคในการล้างน้ำเปล่าธรรมดานะคะ บ่ใส่แฟซ่านะคะ จากนั้นก็ปล่อยให้มันแห้ง แล้วก็มายืด แล้วก็มารีดมันนะคะ มารีดแบบนี้ รีดให้มันตายนะคะ เพื่อที่เฮาจะไปโกกนะคะ ให้มันอยู่โตอีกเทื่อนึงนะคะ นี่ค่ะ ต้องยืดให้มันอยู่โตนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการยืด รีดจั่งซี้ก่อน รีดแล้วก็ไปใส่น้ำยาโกกนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งของแม่น้อยนะคะ จากนั้นก็เอาไปล้างน้ำเปล่านะคะ ล้างน้ำเปล่า บ่ใส่แฟซ่า บ่ใส่แฟซ่าเลยนะคะ จากนั้นแม่น้อยก็เอามานั่งรีดอีกนะคะ นั่งรีดผมให้มันตาย ให้มันตายทุกหม่อง แล้วก็จะไปใส่น้ำยายืด โอ้ แล้วก็จะไปใส่น้ำยาโกก เอาเว้าสับไปสับมาหลงแล้วบัดนี้ หิวข้าวก็หิวแล้ว ได้ใช้เวลาโดนบ่ โดนค่ะ สำหรับการยืดผมนะคะ เวลาเฮาไปเฮ็ดอยู่ร้านเห็นบ่ เฮาต้องใช้เวลาเกือบมื้อนะคะ ยิ่งผมยาวอย่างแม่น้อยนี่บ่ต้องห่วงเลย เสียเวลามากมาย นาน นานพร้อม ยาวเลยเอว ตัดแล้วนะคะ ตัดความยาวก็ตัดบ่อยอยู่ค่ะ 2 เดือนตัดเทื่อนึงนะคะ ตัดปลายทิ้ง แม่น้อยมักไว้ผมยาวนะคะ มันสะดวก ถ้าอยู่ต่างประเทศนะ บ่ต้องไปเสียเงินค่าใช้จ่ายอิหยังมากมาย สะๆ แล้วก็ปล่อย เพราะเฮายืดไว้แล้วจั่งซี้ เฮายืด แม่น้อยสิยืดแต่กกกกกมันนะคะ ยืดแต่โคนมัน ปลายมันก็บ่ต้องยืด เพราะเวลาเฮาใส่น้ำยาเสร็จ เฮาก็เอาหวีหวี มันก็เรียบลงไปเองของมันนะคะ บ่ต้องเปลืองน้ำยาพร้อม ไปร้านเพิ่นบอกว่า โอ๊ย ผมยาวต้องคิดเป็นพิเศษสองเท่าสามเท่า บ่ได้เงินแม่น้อยดอก เชิญเจ้าคิดสามเท่าสี่เท่าโลด ข้อยเฮ็ดเองค่ะ ข้อยเอาใส่แต่กกมัน เพราะว่ากกมันยาวขึ้นมา มันก็สิเป็นฟูๆ เพราะว่ามันเป็นผมหงอกเนาะ ใส่แต่กกมันแล้วก็แล้วเนาะ บัดนี้เวลาหวีมันก็ไหลลงไปตรงปลายมันเอง มันก็เรียบไปนำกัน เห็นบ่นี่ บัดนี้เวลาเฮาไปโกก เดี๋ยวเฮาสิไปใส่น้ำยาโกก มันก็สิเรียบไปนำกันหมด เพราะว่าเฮาลูบไปทั่ว มันก็ทั่วนำกัน เพราะว่าอยู่ในช่วงนี้ ช่วงรีดนี่ รีดให้มันตาย มันก็จะอยู่นำกันหมด แม่นบ่ล่ะ มันบ่ได้ยากเด้ล่ะ บ่ได้เงินเฮาได้ แม่นบ่ <laughs> ปิดไฟก่อนนะคะ ปิดสายไฟก่อน แล้วก็เดี๋ยวเฮาไปใส่น้ำยาโกกในห้องน้ำกันต่อจ้า